สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ อันที่สองคือเรื่องอะไรวะ กูจะพูดเรื่องอะไร อ๋อ ใช่ สวัสดีครับทุกคน ใช่ ผมอาจจะพูด แต่ผมก็อาจจะไม่พูด แต่ผมก็อาจจะพูดก็ได้ ไม่ กูทำคอนเทนต์นี้ทำไม กูเคยทำแล้ว แต่กูไม่เคยทำ ใช่ เพราะกูอัดวิดีโอ หรือกูไม่ได้อัด หรือกูมีตัวตนอยู่ หรือกูไม่มีตัวตนอยู่ หรือกูกำลังยิ้ม หรือกูไม่ยิ้ม ใช่นะครับ หรือผมกำลังตาจะปิดแล้ว หรือไม่ตาจะปิดนะฮะ หรือผมไม่ง่วง หรือผมง่วง หรือผมมีความสุข หรือผมไม่มีความสุข หรือคุณกำลัง ช่างมันเถอะ ใช่ ใช่ ใช่นะครับ ผมเคยเล่นกีตาร์ มีคนทักผมว่าคุณเล่นกีตาร์ แต่คุณไม่เล่นกีตาร์นะ แต่คุณเล่นกีตาร์ ใช่นะ ใช่ ผมมองดูนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีคนมองผมอยู่ ใช่ แต่มันอาจจะไม่มีก็ได้ แต่มันอาจจะมีก็ได้ ใครจะไปรู้ ใช่นะครับ ขอให้มีวันที่ดีครับทุกคน ใช่ มีความสุขมากๆ Good night ครับผม